มาพี่น้องมามามาแซ่บๆนำกันไปเบิ่งไปเบิ่งว่ามีหยังกิน เออบักแตงโมเฮา แดงจึ้งครึ่งอร่อยเอ้ยแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมแล้ว คักขนาดพี่น้องมามามาแซ่บๆนำกัน คอมเมนต์ติชมได้เด้อพี่น้องเป็นแนวใด เอากินแล้วกันบัดกินดิบหวานกินดิบหวานเนี่ย อืม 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 ดับ คักขนาด แม่บักใหญ่บักแตงโมเฮา อืม มามาแซ่บๆนำกันพูดน่ะ แดงจึ้งครึ่ง กับข้าวก็มี ขัวไข่น้ำพริกกะปิ ผักสโลลวก มามาไปกินอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ไปกินบักแตงโม แซ่บขนาดพี่น้อง อืม อืม คักขนาดพี่น้องเนาะจำกัน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแย่งด้วยครับเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจ คอมเมนต์ติชมเลยนะว่าเป็นแนวใดพี่น้อง แซ่บๆนำกันมานี่ ตำแตงโมเฮา แดงจึ้งครึ่งเลยแหละ กินนำกันเฮาแตงโม มาน้องมา เอ้ย คักขนาด ดึงหัวหยอกๆหยอกๆแล้ว ครับ สวัสดีครับอำลาพาจากครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ